สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้แอดมินโรสพามาชมรถอยู่ที่สาขา เก้าสิบเก้า นะคะ ลูกค้าอันนี้คือด้านหลังของสาขา เก้าสิบเก้า นะคะ ถ้ารถเข้าใหม่ทั้งหมดก็จะจอดเรียงตามนี้เลย ตรงโน้นจะเป็น คิว ซี ตรวจสอบรถอยู่นะคะ เป็นรถเพิ่งเข้าเมื่อเช้าเลยนะอ่ะเดี๋ยววันนี้แอดมินรถจะพามาชมรถคันนี้นะคะ เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ ซึ่งรถรุ่นนี้ก็กำลังเป็นที่ยอดฮิตเลยนะคะ เรียกง่ายๆคือพ่อน้อง All New ใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ ก็เป็น Isuzu D Max นะคะ All New นะคะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าใช้งานน้อยมากนะคะ อยู่ที่ สามหมื่น กิโลนะคะ ลูกค้า สามหมื่น กับ เจ็ดร้อย กว่ากิโลประมาณนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย สภาพนี้คือการันตีเลยนะคะ ไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวแอดมินจะพาชมรอบคันนะคะ เริ่มแรกนะคะที่ด้านหน้านะคะ ลูกค้าก็ตามที่เห็นเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์บวกกับ ไฟ daylight นะคะ มาคู่กันนะคะ คันนี้สวยๆกันเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ส่องสว่างใช้งานได้ปกตินะคะอ่าแล้วก็ตัวกระจังหน้าตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทาสลับกับสีโครเมียมนะคะ ลูกค้ามีตาสัญลักษณ์ของ Isuzu อยู่ตรงกลางนะคะ ตามนี้เลยนะ คันนี้มาในโฉมสีขาว ซึ่งสีนี้เป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้ารอยขีดข่วนก็มีบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานของรถนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ในตัวด้านข้างอย่างที่เห็นเลยนะคะ ตัวนี้จัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะล้อแม็กครบชุดนะคะ ลูกค้ายางก็เป็นยางใหม่นะ แต่ว่าอันนี้อ่ายังไม่ได้ล้างนะคะ ลูกค้าก็เลย ดูเก่านิดนึงนะ แต่ว่าก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านี่คือเอี่ยมไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะคะ ขยับขึ้นมาอีกนะคะ มีสติกเกอร์ให้นะคะ เป็นโลโก้ Space Cab นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็น Space Cab นะคะ ก็ cab สามารถเปิดได้นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้นะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่จับเปิดประตู ที่จับเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ มีครอบกันรอยให้นิดหน่อยนะคะ กันเล็บขีดข่วนนะ ตรงนี้เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ปิดยังแน่นหนาอยู่นะคะ ลูกค้า ตัวฝาถังเปิดน้ำมันนะคะ อยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ลูกค้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ แม็กสวยๆกันเลยนะคะ สีทองครบชุดเลย จัดทรงได้สวยค่ะ คันนี้โหลดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปโหลดเพิ่มนะ ถ้าโหลดอีกนี่คือติดดินไปไหนไม่ได้เลย <laughs> โอเค อ่ะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าฝาท้ายนะคะ ตรงที่จับฝาท้ายนะคะ มีกล้องมองหลังซ่อนให้ด้วยนะคะหนึ่งตัวนะ ตรงนี้ก็อ่ะแสดงอยู่ที่หน้าจอ อ่าหน้าปัดในตัวคอนโซลด้านหน้าตัวรถ ได้ปกตินะคะ ลูกค้า เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ อ่าแน่นหนาพอสมควรแล้วก็มีบันไดท้ายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายเขาก็ออกแบบดีไซน์มาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะรอบคันรถสวยไหม สีสวยเลยทีเดียวไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถนะคะ ในตัวด้านในตัวรถนะคะ ลูกค้ายังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะอ่าสามารถเปิดแคปออกได้นะ กว้างมากนะคะ ลูกค้าข้างในก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างประตูคนขับนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะ อ่าในฝั่งของประตูฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าตรงที่พักแขนนะ ตัวนี้ก็จะหุ้มไปด้วยผ้านะคะ ลูกค้าเพิ่มความนุ่มให้กับอ่าเวลาเราวางแขนเนาะก็จะมีความนุ่มให้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกของประตูทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นแบบออโต้นะคะ ลูกค้ากดใช้งานได้ปกตินะ ก็มีตัวล็อกประตูเอ่อล็อกกระจกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ ลูกค้าตัวจับเปิดประตูด้านในก็เป็นสี อ่าโครเมียมสีเงินนะคะ มีแต่งตรงนี้เล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ขยับไปด้านในอีกนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าอ่าก็ลูกเล่นต่างๆ สามารถกดใช้งานได้จากตรงนี้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสที่หน้าจอนะ ตรงนี้กดใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหน้าไฟหรี่ ที่ปัดน้ำฝนตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะอ่ะแล้วก็ตัว หน้าจอแสดงผลนะคะ อย่างที่แจ้งเลยนะคะ ตอนแรกนี่วิ่งใช้งานไปแค่ สามหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้อ่าถือว่าไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ ลูกค้าสภาพรถก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะอ่าแล้วก็ อ่า สัญลักษณ์ต่างๆของตัวเครื่องนะคะ ก็จะแสดงอยู่ที่หน้าจอตัวนี้นะคะ หากรถมีปัญหาใดๆนะคะ เกี่ยวกับตัวเครื่องก็จะมีตัวแจ้งเตือนให้ลูกค้าได้เห็นกันตรงนี้นะคะ ก็ช่วยเซฟในการเกิดอุบัติเหตุได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ขยับมาคอนโซลตรงกลางนะคะ ในส่วนคอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้าเริ่มจากด้านบนนะคะ ด้านบนจะมีช่องเก็บของให้นะคะหนึ่งช่องซ่อนอยู่ตรงนี้นะะกดปุ่มมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ สามารถเก็บพระเครื่องหรือของขลังต่างๆนะคะ กระเป๋าสตางค์ก็เก็บได้นะคะ ลูกค้าไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ ในตัวหน้าจอแสดงผลนะคะ ลูกค้าตรงนี้นะ เป็นจอสัมผัสขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ โหมดต่างๆก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ กดยังไหลลื่นอยู่เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะอ่า Wi-Fi ก็ใช้ได้นะลูกค้า แล้วก็มีอ่ามีปุ่ม กดด้านล่างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ใหม่แค่ไหนดูเอานะคะ พลาสติกคลุมตรงนี้หน้าจอตรงนี้ก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้แกะเลยนะ แล้วก็ขยับลงมาอีกนะคะ ตรงนี้ ตัวปรับแอร์นะคะแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าใช้มือหมุนธรรมดานะ ยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะคะอ่าก็แอร์ของเราก็เย็นปกตินะคะ ลูกค้าอ่ามีที่มีตัวปรับทิศทางแอร์นะคะ แล้วก็ปรับระดับของพัดลมนะคะ แล้วก็อุณหภูมินะคะ อยากได้อยากเย็นน้อยเย็นมากก็ปรับได้เลยนะคะ ขยับลงมาด้านล่างอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่เสียบชาร์จไฟให้หนึ่งช่องนะคะ พร้อมกับตรงนี้นะอ่าที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ให้นะคะ อย่างละช่องนะคะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ มีที่ปิดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้แถมฟรีนะคะลูกค้า <laughs> กันกลิ่นภายในอับชื้นนะคะอ่ะตรงนี้ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะคะ ลูกค้าเกียร์ถอยหลังจะอยู่ด้านซ้ายมือบนสุดนะคะ ตามนี้เลยนะ สถานะเกียร์จะมี บ่งบอกอยู่ที่หัวเกียร์นะคะ ลูกค้าเกียร์ของเราไม่ได้มีปัญหานะคะ ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกัน แล้วก็ในตัวของเบรกมือ เบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะ ใช้มือดึงธรรมดานะคะ ใช้งานได้ปกติ อ่ะยังดึงใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าล็อกล้อได้แน่นหนานะคะ อ่ะแล้วก็ตัวที่พักแขน ก็มี ช่องเก็บของให้เช่นเคยนะคะหนึ่งช่องก็กว้างพอสมควร อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านบนหลังคากันต่อนะคะ ตรงนี้จะมีที่ เก็บแว่นตาให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ตัวไฟนี่สีสวยกันเลยทีเดียวนะคะ มีสองที่นะคะไฟ ส่องสว่างปกตินะคะ สีฟ้ากันเลยทีเดียว มีของขลังเล็กน้อยนะคะลูกค้า <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเบาะรถนะคะ ในตัวเบาะรถนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นได้ว่าด้านหน้านะคะ ก็จะมีเบาะขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ สีดำนะอ่าสลับอ่ามีลวดลายสลับให้เล็กน้อยนะคะ พร้อมกับมีตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีขาวให้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวเบาะนะคะอ่าแล้วก็ตัวที่พักศีรษะก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ลูกค้าตามขนาดของผู้นั่งนะคะ อ่าสามารถปรับได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้า แล้วก็เบาะด้านหลังนะคะ เบาะแคบด้านหลังเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกัน แต่ว่าตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ เบาะตัวนี้สามารถยกขึ้นได้นะคะ ลูกค้า ยกหรือถอดออกได้นะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องอ่าเก็บ ชุดอะไหล่ให้นะคะ ชุดอะไหล่ของเรามีให้ครบทุกคันนะคะ ลูกค้าเป็นชุดแม่แรงนะ ใครที่กำลังมองหารถนะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ ลูกค้าบริษัทเรามีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคานะคะ หลายปีด้วยนะคะ อยากได้ปีไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหนสอบถามกันได้นะคะ มีตั้งแต่ อ่ารถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะ กระบะแคบกระบะตอนเดียว หรือกระบะตู้ทึบติดคอกเราก็มีหมดนะคะ รถตู้รถครอบครัวเราก็มีนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ประเสริฐผลนะคะอ่าประเสริฐผลสกลนครนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาให้คิดถึงเรานะคะอ่าแล้วก็ฝากนิดนึงนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจองรถนะคะ ลูกค้าลูกค้าสามารถจองได้ สอง ช่องทางนะคะ ก็คือจองด้วยเงินสดนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาจองด้วยเงินสดได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถโอนจองเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าการโอนจองตัวนี้ต้องเป็นบัญชีบริษัทเท่านั้นนะลูกค้า ถ้าเป็นบัญชีอื่นตัวนี้เราจะไม่รับผิดชอบใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะอ่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามเพจเราด้วยนะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ เดี๋ยววันหลังแอดมินจะหาคลิปมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันอีกนะคะ ว่าจะเป็นรถคันไหนนะคะ ก็รอชมนะคะ ติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ